แพทย์เตือนผู้ชื่นชอบการรับประทานปลาดิบอาจเสี่ยงเป็นโรคพยาธิเจาะผนังลำไส้ เผยนะคะ เผยผลพบผู้ป่วยหลายรายทั้งที่ญี่ปุ่นและชาติตะวันตก แพทย์ที่เขียนบทความในวารสารวิชาการนะคะ ได้ระบุว่าความนิยมรับประทานซูชิที่เพิ่มขึ้นในประเทศตะวันตก อาจมีส่วนเชื่อมโยงกับกรณีคนไข้ติดเชื้อจากพยาธิปรสิตที่กำลังพบบ่อยขึ้น ผู้เชี่ยวชาญที่ให้การรักษาชายอายุ สามสิบสอง ปีรายหนึ่งในกรุงลิสบอน รายงานว่าผู้ป่วยมีพยาธิฝังตัวอยู่ในผนังลำไส้ โดยมีอาการปวดท้องอาเจียนและเป็นไข้มานานหนึ่งสัปดาห์ ส่วนผลการทดสอบพบว่ามีแผลอักเสบไม่รุนแรงบริเวณใต้กระดูกซี่โครงที่มีอาการบวม แต่แพทย์เพิ่งมาตั้งสันนิษฐานว่าอาการเหล่านี้อาจมีสาเหตุมาจากพยาธิปรสิตอะนิซาคิส เมื่อผู้ป่วยเล่าว่ารับประทานซูชิมาก่อนหน้านั้นไม่นาน อะนิซาเคียซิสเป็นโรคที่เกิดจากพยาธิปรสิตอะนิซาคิส ซึ่งมาเจาะผนังหน้าท้องและหรือลำไส้ของมนุษย์ ภาวะดังกล่าวเกิดจากการรับประทานตัวอ่อนพยาธิที่ติดมากับปลาหรือหมึกที่ปรุงดิบหรือกึ่งสุกกึ่งดิบ แพทย์ตรวจด้วยการส่องกล้องในลำไส้ของผู้ป่วยพบว่าตัวอ่อนพยาธิมีลักษณะเหมือนหนอนเกาะตัวแน่นอยู่บนผนังลำไส้ของผู้ป่วยบริเวณที่มีอาการบวม ทีมแพทย์ของโรงพยาบาลในกรุงลิสบอนระบุว่าได้ใช้ตาข่ายพิเศษเพื่อช่วยแกะตัวพยาธิออกจากผนังลำไส้ จากนั้นอาการของผู้ป่วยก็ดีขึ้นทันที และให้ข้อมูลเสริมว่าทุกวันนี้ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่พบผู้ป่วยโรคอะนิซาเคียซิส อะนิซาเคียซิสมากที่สุดอย่างไรก็ดีนะคะ มีผู้ป่วยโรคพยาธิกลุ่มนี้มากขึ้นใน ในประเทศตะวันตกด้วย ด้าน เอ็น เอส เอส ซอยระบุว่าปลาแซลมอนพันธุ์แอตแลนติกและปลาเทราจากมหาสมุทรหรือแม่น้ำในสหราชอาณาจักรเสี่ยงมีพยาธิปรสิตสายพันธุ์เดียวกันนี้ติดมาเช่นกัน ส่วนคำแนะนำในการปรุงคือ ให้นำเครื่องในปลาออกทิ้งและนำไปแช่แข็งไว้อย่างน้อย สี่ วัน จากนั้นค่อยนำมาประกอบอาหารด้วยวิธีปรุงสุกก่อนรับประทานนะคะ